ในยามค่ำคืนที่ลมหนาวพัดผ่านตรอกแคบๆของเมืองโบราณจีน แสงโคมสีแดงแกว่งไกวตามแรงลม เสียงเด็กๆหัวเราะ และผู้เฒ่าพึมพำเล่าเรื่องราวที่เคยได้ยินจากบรรพชน นั่นคือเรื่องราวของไฉ่สิ่งเอี้ยะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภและความมั่งคั่ง ผู้ที่ไม่ว่าผ่านมากี่ยุคกี่สมัย ก็ยังเป็นความหวังและเป็นที่เคารพของผู้คนเสมอ ผู้เฒ่าเล่าว่าไฉ่สิ่งเอี้ยะไม่ได้มีเพียงร่างเดียวหรือชื่อเดียว หากแต่เป็นภาพสะท้อนของหลายตำนานที่ผูกพันกัน ทั้งจากความเชื่อพื้นบ้าน เรื่องราวของแม่ทัพผู้ซื่อสัตย์ และนักพรตผู้บำเพ็ญตน หลายร่างหลายเรื่องที่หลอมรวมกันเป็นหนึ่ง จนกลายเป็นเทพแห่งทรัพย์สมบัติ ผู้เดินทางระหว่างสวรรค์และโลกมนุษย์ เมื่อราวพันกว่าปีก่อน ในยุคราชวงศ์ฮั่น ชาวเมืองเล่ากันถึงแม่ทัพผู้หนึ่ง นามว่าเจ้ากงหมิง แม่ทัพผู้กล้าหาญ มีตบะทางไสยเวท และเคยต่อสู้ในตำนานเรื่อง หงเมิ่ง ซึ่งเป็นมหากาพย์แห่งการต่อสู้ระหว่างเทพและปีศาจ เล่ากันว่าเขาได้รับพลังจากคัมภีร์เต๋า สามารถบังคับสายลม พายุ และเรียกเมฆฝนให้โปรยปรายลงมาได้ เมื่อตกในสมรภูมิ เขาไม่เพียงต่อสู้ด้วยอาวุธ แต่ยังใช้มนตราและยันต์อาคมเพื่อพิทักษ์ประชาชน ตำนานเล่าว่าหลังการศึกใหญ่ เจ้ากงหมิงสิ้นชีวิต แต่ดวงวิญญาณมิได้หายไป กลับได้รับการโปรดเกล้าจากเทพเบื้องบน แต่งตั้งให้เป็นไฉสิ่งเอี้ยะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภ ผู้แจกจ่ายความมั่งคั่งแก่ผู้ที่มีใจซื่อสัตย์สุจริต ด้วยความเชื่อว่า ทรัพย์สมบัติคือพลังแห่งความสมดุล หากตกอยู่ในมือของคนชั่ว มันก็จะกลายเป็นหายนะ แต่หากอยู่กับคนดี มันคือพลังแห่งการเกื้อกูล อีกเรื่องหนึ่งที่ผู้เฒ่ามักเล่าคือ ตำนานนักพรตผู้บำเพ็ญเพียรบนเขาสูงในดินแดนทางใต้ เขานุ่งห่มชุดยาวสีดำ ถือไม้เท้าเหล็ก และนั่งสมาธิท่ามกลางลมหนาว ชาวบ้านรอบเขาเคยยากจนแร้นแค้น แต่ทุกครั้งที่เขามาเยือนหมู่บ้าน ก็จะมีเงินทองและพืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์ ราวกับปาฏิหาริย์ คนจึงเรียกเขาว่าเทพแห่งทรัพย์ และเมื่อกาลเวลาผ่านไป ภาพนักพรตนั้นก็ถูกผสมกับภาพของเจ้ากงหมิง กลายเป็นร่างหนึ่งของไฉสิ่งเอี้ยะ แม้จะมีหลายตำนาน แต่ทุกเรื่องมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นคือไฉ่สิ่งเอี้ย ปรากฏตัวพร้อมความเมตตาและความหวังของผู้คน ในวันขึ้นปีใหม่จีน ทุกครอบครัวจะตั้งโต๊ะไหว้ท่าน จุดธูป เทียน วางผลไม้ และอธิษฐานให้ปีใหม่เต็มไปด้วยโชคลาภ ในบางบ้านยังมีภาพเทพองค์นี้แขวนไว้เหนือประตู เชื่อว่าท่านจะนำความมั่งมีศรีสุขเข้ามา และปกปักป้องกันความทุกข์ยากให้ออกไป